เปิดประวัติ Lee Yu Bi นักแสดงสาวชาวเกาหลีใต้ Lee Yu Bi เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม โดยเธอเกิดที่กรุงโซลเกาหลีใต้ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนติเมตร และสาวคนนี้มีกรุ๊ปเลือด บี นั่นเองค่ะ Lee Yu Bi ถือว่าเป็นนักแสดงสาวชาวเกาหลีใต้ที่น่าจับตามองอีกคนหนึ่งนะคะ ส่วนประวัติครอบครัวของสาว อี ยู บี นั้นเป็นที่จับตามองมากๆเลยค่ะ เพราะเธอคือลูกสาวคนเก่งของบยองมีรี หรือว่าแชซังกุง แห่งซีรีส์แดจังกึม ซีรีส์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดตลอดกาลอีกเรื่องหนึ่งของประเทศเกาหลีใต้ค่ะ ถึงแม้ว่าสาวคนนี้จะมีคุณแม่ที่เป็นนักแสดงมากความสามารถในวงการบันเทิงเกาหลีใต้ แต่ต้องยอมรับเลยว่าตัวของ อี ยู บี เองนั้นก็เต็มไปด้วยความสามารถและความพยายามอย่างมากในการก้าวขึ้นสู่นักแสดงของประเทศเกาหลีใต้ และสาวคนนี้ได้โชว์ผลงานให้เราได้เห็นแล้วว่าเธอคู่ควรกับการเป็นนักแสดงอีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองค่ะ สาว อี ยู บี ได้สร้างผลงานที่โด่งดังมากมายนะคะ ร่วมเป็นนักแสดงในซีรีส์สุดฮอตอย่าง พินอคชิโอ ที่ฉายไปเมื่อปี สองพันสิบสี่ และยังเป็นหนึ่งในทีมนักแสดงของ Good Family Book แสดงทางช่อง เอ็ม บี ซี ปี สองพันสิบสาม ค่ะ นอกจากนี้ยังเป็นหนึ่งในทีมนักแสดงในผลงานภาพยนตร์เรื่อง ทเวนตี้ ฉายเมื่อปี สองพันสิบห้า ในด้านความรักของสาว อี ยู บี นั้น ล่าสุดเธอกำลังตกเป็นข่าวเดทกับหนุ่มสุดฮอตแห่งวง BTS อย่างหนุ่ม JongKooK แต่ทางต้นสังกัดได้ออกมาปฏิเสธเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ และไม่ว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะเป็นอย่างไรก็ตาม สาว อี ยู บี ก็ยังถือเป็นนักแสดงสาวชาวเกาหลีใต้อีกคนหนึ่งที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากค่ะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Yes or No จริงหรือไม่ ใช่หรือมั่วกันด้วยนะคะ